สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดนะคะ วันนี้มีเมนูทำลาเต้เย็นจากเนสกาแฟมาฝากค่ะ สูตรนี้ไม่เปรี้ยวแล้วก็สามารถทำได้ง่ายได้ไวนะคะ สามารถชงขายได้ไว แล้วก็ถ้าจะทำกินเองก็ประหยัดเวลามากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ เริ่มต้นที่ใช้ผงเนสกาแฟ 2 ช้อน บวกกับน้ำร้อน 90 ml เพื่อละลายผงกาแฟ นมข้นหวาน 40 ml นมจืด 20 ml และนมสด 60 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ พี่เจใช้ผงเนสกาแฟบาริสต้านะคะ ตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าชงแล้วไม่ค่อยเปรี้ยวเท่ากับเนสกาแฟเรดคัพ เราตักผงเนสกาแฟ 2 ช้อนพูนเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำร้อนมา 90 ml นะคะ น้ำร้อนแนะนำให้เป็นน้ำที่ร้อนจัดนะคะ จะละลายผงกาแฟได้ดี แล้วก็ทำให้รสชาติของกาแฟออกมาดีด้วย ใช้เครื่องตีฟองนมปั่นให้ผงกาแฟละลายในน้ำร้อน หลังจากนั้นนำนมข้นหวานมา 40 ml และนมจืด 20 ml เทลงไปค่ะ ในคลิปพี่เจผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เติมนมสด 60 ml ค่ะ นมสดใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีจัดเสิร์ฟ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แก้วในคลิปขนาด 18 ออนซ์นะคะ เทกาแฟที่เราผสมได้ลงไป ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมและต้นทุนพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ